มี40ด้วยนะ
เนี่ย
นี่ครับผม
นั่นน่ะ
ปลาใหญ่ปลาเยอะ
เนี่ยกำลังอยู่เนี่ยดูที่โอ้ยรอคาบมาก่อนเฮ้ย เมาแล้วเดี๋ยว โอ้โหดูที่เนี่ย
เทใส่นี่เลยเลือก เทใส่นี่เลย
ล้างก่อนนี้เหรอ
เทก่อนเลยพี่
นี่เมาเนี่ยพ่อ
เลือกแล้วก็ล้าง
เมาแล้ว ดู
เฮ้ย เอ็งมาหาเขานี่
นี่ครับผม เต็มทุกตุ่ม เต็มทุกโอ่งครับ
ไปล่างเขานะ
นี่ครับ นี่ครับผม
อะไรบอกว่าใหญ่ละอกนะ
ล้างขโมยฆ่าตายนะ
ถ้าเรา
บอกไปเลยก็
หกซื้อใหม่อ่ะ
ใครซื้อให้วะ
นี่ครับผม
แค่ซื้อให้เหรอ
นี่ครับเต็มเยอะ
ใหม่ชุดนี้
เราหกเตะหัวเนี่ยไอ้วันเนี้ย
ใช่
เอาละอันนี้ไม่รู้
ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนาะ
นี่ครับผม นี่ครับ เอาไม่หมด ไม่มีที่ใส่แล้วครับผมปลา
เยอะจริงๆ
โอ้ขานี่มันหักมันโยกอยู่
กระถางก็ได้
ไอ้น้องที่ติดอยู่เมื่อกี้บอกอย่าพึ่งดู
เอาติดต่อ
ไอ้น้องที่ติดอยู่ที่บอกอย่าพึ่งติดเพราะว่ามันเป็นนั้น
ดูเลยล้างขับ
ปลาหมอใหญ่ครับผม
นี่อะไรเนี่ย
จางกระทังนี้เหรอ จางกระทังนี้แล้ว
จับมา